ครับวันนี้เรามาติดตั้งกุญแจรีโมท Ford Ranger นะครับ รุ่นนี้เป็นกุญแจธรรมดาไม่มีระบบรีโมทนะครับ รีโมทตัวนี้เราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับมา test ระบบดูครับ ปลดล็อกนะครับล็อกก่อน ปลดล็อกครับ ล็อก test ระบบประตูครับ ปลดล็อกครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อก test ระบบสตาร์ทครับ เสียบกุญแจนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดนะครับระบบไฟไม่มีโชว์นะครับ test ระบบกลอนประตูด้านในรถครับ ล็อก ปลดล็อก ระบบใช้งานได้สมบูรณ์นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทำกุญแจรีโมทเพิ่มติดตั้งระบบรีโมทโทรมาครับ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สาม หก สาม บริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ